คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวร,รัลที่ห่วยที่สุดเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณยิ้มหัวเราะหรือว่าร้องไห้แต่มันกำลังช่วยชีวิตคนคุณทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในมือแต่คุณกับใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่นหาเพื่อนเสพดรามา่าโพสรูปสวยๆให้คนอื่นกดไลค์หรือไม่ก็แชร์เรื่องตัวเองให้คนอื่นรับรู้แต่คุณเคยรู้ไหมครับว่าแก่นสารของมันคืออะไร แทนที่จะใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่นวันนี้ผมขอให้คุณใช้มือถือเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่นและนี่คือสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรโรคนี้แหละที่คุณเรียกมันว่าโรคอัมาพาตแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้สาเหตุโรคนี้เกิดขึ้นทันทีไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนมือถือคุณแต่โรคนี้มีสัญญาณเตือน จดจำห้าสัญญาเตือนของโรคอัมพาตนี้ไว้ให้ดีแขนขาอ่อนแรงชาคลึ่งซีกเฉียบพลันปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิทเฉียบพลันพูดลำบากพูดไม่ชัดคิดคำพูดไม่ออกเฉียบพลันตามัวเห็นภาพซ้อนวิงเวียนศีรษะเดินเซเฉียบพลันหรือปวดหัวรุนแรงเฉียบพลัน เมื่อคนใกล้ตัวคุณมีอาการเหล่านี้ใช้มือถือของคุณให้เป็นประโยชน์ใช้มันช่วยสิ่งนี้โท1669หรือรีบพาเข้าไปโรงพยาบาลใหญ่ให้เร็วที่สุดจำไว้การกินยาดมงยาดมนวดประครบนอนพักและพาไปคลินิกไม่ช่วยอะไรรีบพาเข้าไปโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้นและมันรักษาฟรีโรคนี้เกิดขึ้นได้ทันทีกับทุกคน ดังนั้นในทุกวันที่คุณเดินออกจากบ้านอยากทำเป็นเดินผ่านแล้วแทงทำเป็นไม่เห็นท่านจงเงยหน้าขึ้นมาและมองดูฟังเหมือนที่ท่านเคยทำในวันที่คุณยังดูแลตัวเองไม่ได้และถ้าพวกเขาเกิดอาการเหล่านี้จงมั่นใจว่าคุณจะรู้ว่าควรจะต้องทำยังไงเพราะมีเวลาเพียงสี่ชั่วโมงขึ้งก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอัมาาพาตไปตลอดชีวิต ิเพียงสามชั่วโมงครึ่งเพราะอีกหนึ่งชั่วโมงต้องใช้ไปกับการรักษาทุกสี่นาทีจะมีคนเป็นโรคนี้เพิ่มอีกคนแต่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้นี่ไม่ใช่เวลาจะมาวัวเช็กสเตตจะมัวตามข่าดาราจะมัวตามไปทําไมแชร์คลิปนี้ออกไปแชร์ไปที่หน้าวอลให้เพื่อนคุณเห็นให้เพื่อนอีนสองร้อยคนสามร้อยคนเพราะโรคนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนคนที่คุณรักและคนที่คุณเป็นห่วง ฟักกิ้งฮีโร่แต่คุณคือฮีโร่